สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุภุสุคนมื้อนี้พี่แรมสิพาลูกๆมาขึ้นภูบอบิดกันจ้า หลังจากเมื่อสองเดือนที่แล้ว พี่แรมมาขอพรอยากให้ลูกสาวพี่แรมได้บรรจุรับราชการเป็นครูตอนนี้กะสมหวังแล้วจ้า ลูกสาวพี่แรมได้รับราชการแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาขึ้นภูอีกรอบนึงจ้าเฮาไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยจ้า
ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย เดินเลย
เดินทาง
แค่นี้ก็เอาการ ไหวไหมไหวไหม
นี่ก็จะเป็นป้ายบอกทางเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮาสิไปฮอดจุดใดเป็นจักเมตรจักเมตรเฮาก็สิไปฮอดถ้ำพระก่อนจ้ะพี่น้อง
และมีมื้อนี้เฮามาจากชีวิต
สิบสอง
ประมาณสิบกว่าบ่
สิบสอง สิบสามค่ะ
สิบสาม
แต่รอข้างล่างหนึ่งคน แต่เท่ารอข้างล่าง
มาแบบครอบครัวยายแล้วพี่น้อง
ว่าไงสองสาวว่าไง ดมยาไปแล้วหนึ่ง
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
สปอนเซอร์ มารับหน่อย
ก็ หลังช่วงหลังหมองมันชันพี่น้อง อ่าเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ ว่า
ต้องหายใจแบบ ลึกๆ โอ้ ได้วิวคือเก่ง
โอ้จากจันทร์ห้องว่าต้นนี้
ถ้ำพระ ร้อยห้าสิบเมตร ยิ้ว
ถึงทำพานแล้วว่าท่าน
ทางทางก็จะมีต้นกลอยนะคะ เมระหว่างทางมีต้นกลอยเยอะเลย นี่ไงต้นกลอย กลอย หันหน้ามาสิคะ เหนื่อยไหมคะ พี่หลูเป็นไงบ้าง เราก็เห็นผลไม้ด้วยแหละมะตูม อืมมันน่าอร่อยมาก เขาเป็นตะหอดวะ มิเตอร์ขึ้นมารออยู่บนนู้นแล้ว
คุณครูครับไม่รอเลยเลยครับ
โอ้คุณครูคือเปรียวแท้
รอหน่อยครับ
อันนี้ก็จะเป็น ข้างล่างนะคะ
ยังอยู่ยัง
ถึงแล้วเหรอเนี่ย ถึง
บรรยากาศสุดยอด
อันนี้เราครึ่งทางหรือยัง
ครึ่งทางหน่อยหนึ่ง
รอรอพี่เมย์ก่อนเนาะ
ล่าง
ปึ๊บ
ฟังจอมนานคนเมืองเลยเล่า
ล้างตรง สู้ๆมิเตอร์มาดู
กำลังเดินขึ้นมานะคะ
พ่อกับแม่เธอ ไหวไหมนะ
เบิ่งสภาพแต่ละคนตอนนี้
ใส่รถ
<laughs> ดูสภาพใครยืนได้คือยังไหว
เพราะว่าเพราะว่าทางเงา
สู้ แล้วก็สองนางอยู่ตรงนั้นสามนาง หนึ่ง บุ้ย <laughs> ทานางงามอยู่ดีวะ
เฮาก็ฮอดถ้ำพระแล้วจ้า หม้องนี้ล่ะจ้าพี่น้องที่พี่แรมเคยมาขอพรไว้จ้า ตอนนี้พี่แรมก็สิพาลูกๆมาไหว้พระจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นหม้องที่สวยงามอีกหม้องหนึ่งเนาะจ้าเนาะของอ่าภูบ่อบิดจ้า หม้องนี้ก็จะเป็นอีกหม้องหนึ่งจ้าที่ชาวเมืองเลยให้ความเคารพและก็นับถือจ้าพี่น้อง
ตาพากันไปคล้อง เวลาเส้นทางแบบครอบครัวจะพากันขึ้นฮอดฮอดไปยอดภูบ่อบิดบ่แล้วก็ ไปเบิ่งความสวยงามกันครับพี่น้อง ครึ่งทางยังสามสิบสามนาทีเนาะ
เอาทุกคนยังไหวไหมคะ ตอนขึ้นมาเมื่อเช้ายังไม่ตื่นเหรอคะ
ไปสิเธอ
มัน
พี่เจ
มันไม่ครบ
ไม่มีเจไม่ได้นะเนี่ย
โอ้พอดีอะ
ทุกคนยังไหวค่ะ
ไม่มี
แล้วดูหน้ามิเตอร์ ถ่ายภาพนิ่งไหมคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นี่คือระหว่างทางนะคะ นั่งมาจ้อไม่เจี๊ยอยู่นะคะ ระหว่างทางเรามักจะเห็นความสวยงามเสมอนะคะ
อันนี้ก็ดมยาอย่างเดียว
แต่ตอนนี้หน้าหยือแล้วค่ะ
ฉันไม่เคยดมยา
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย สองคนนะ
ระหว่างทางนะคะ
เป็นเครือขึ้นไป แล้ววันนี้เหรอ
พ่อนี่ยังไหวแต่ลูกสิหน้าเนี่ยเหยือหมดแล้ว
อันนี้เจ้าของโปรเจกต์นั่นนะ
เจ้าของโปรเจกต์ ใกล้จะถึงถ้ำลอดแล้วนะคะแต่ว่าอีกสามชั้นค่ะ เฮ้ย แล้วเราก็มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องเมย์
ปักคือกันเหรอ
ระหว่างทางเราก็จะเห็นวิวสวยๆนะคะ ผู้ลังคนกินน้ำแล้วหลายรอบแล้ว
จีบต้องจีบเอาค่ะ กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจุก ต้องจีบเอานะคะ
อู้ อู้
วิวสุดยอด
สุดยอดมาก พ่อแล้วก็ลูกๆนะคะ อันนี้พี่เดียวนะคะ บ๊ายบายนะพี่เดียว บายบาย <laughs> ตอนนี้เราก็ กำลังจะถึง ถ้ำแล้วนะคะ กำลังจะถึงถ้ำลอดแล้ว ระหว่างทางขึ้นถ้ำ มันก็จะแคบนิดนึง เมีย เมื่อยเอากันอยู่ พักก่อนพักก่อน ไหวเหรอ ไหวเฉย คุณครูไหวเฉย พี่โต้งก็ไหวเฉย พ่อล่ะ
ไหว
วสัน วสัน วสันถึงวสันแล้ว ถึงวสันแล้ว
ที่พูดตัวเมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้ย บ่ละ
เจ็ดตำนานเจ็ด
บ่ละ เราก็ถึง ถ้ำลอดแล้วนะคะ
พี่เลมี่ ถึงแล้ว อันนี้เป็นถ้ำลอดพี่น้อง อันนี้ก็มีประวัติ พอสมควรอยู่
นี่ก็จะเป็นปากถ้ำนะคะ ไหนพี่เมีย
มาจากอันนี้รี
อันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางที่เราขึ้นมานะคะ อู้พี่เมียมาขึ้นแล้ว พี่เมย์เห็นพี่เมย์แล้วเห็นพี่เมย์แล้ว ยูเห็นพี่เมย์แล้ว ทุกคนเราก็อีกประมาณสัก ไม่กี่เมตรเราก็จะถึง ยอดภูบอบิดแล้วนะคะเลือก up and down <laughs> ยี่เราถึงกันที่ดังค่ะเนี่ย เรียนพันกันแล้ว โอ้ย
ไปบอก
หน้าเธอเหนียวมาก
ให้มันเป็นเจ้าหน้าที่สาวขึ้นไปไปขายกาแฟเลย
บู๊มิดแกรนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อ่าสนุกดีนะคะทุกคนอยากมาเดินทุกวันเลยค่ะ
มีนมหลุดไหม
ไม่ค่ะ นมจริงที่แม่มาให้ เอ๊ะแม่ให้มาค่ะ
โอ้ย แม่หมา หิว
ขโมยของแม่มา
เป็นยังไงครบ
จากเท่ายาลา
สุดยอดครับ
สุดยอดอีหยังสุดยอด
สุดยอดจริงๆครับเจ้าโค้สุดยอดจริง
เมีย เมื่อยสุดยอด โอ้ อันนี้พี่เบนซ์ของเราก็มานะคะพี่เบนซ์ของเราก็มา
ตรงนี้ก็คือ อ่า
อืม
ถ่ายรูปลูกเนี่ย้
เย พี่เมย์ก็มาถึงแล้วเย้
แล้วนี่ถ่ายรูปกับลูกเนี่ยกำลังได้ฟิวนี่
จ้ะ ไหน สุดยอดสุดยอด สุดยอดแล้วก่อนลิง
นี่ฮาวมันสุนันถึงนั่นใจนั่นเด้
เอออันนั้นเดอยู่ซ้าย อันนั้นเดอยู่ซ้าย โอ้ยเขมรพ่อกับเกาหลี แล้วแล้วเขาก็มาเจอกันจนได้ค่ะ One hundred บาท
Photo with me one hundred บาท
เออ เออห้าสิบบาทห้าสิบบาทห้าสิบบาทได้บ่กัมพูชาต่อห้าสิบบาทได้บ่อืม
เฮ้ยยัง
เอาตกนะลูก เปิดร้านไปจ้า เปิดร้านไป ขายอะไรบ้างคะ
อ๋อวันนี้
อันนี้อะไรนี่ มิสกี้เหรอ
<laughs>
อ๋อมีอะไรบ้าง
วันนี้เจ้าหน้าที่มาช้าสักหน่อยเพราะว่าวันนี้ <laughs> ตื่นสาย
ค่ะไปทำอะไรคะ
เจ้าหน้าที่ดิ้งแดงดัง
อันนี้จุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ มุมกาแฟค่ะ กาแฟต้องห่อมาเองนะคะ <laughs> กาแฟต้องเอามาจากบ้านเองนะคะ
อี พีสอง
อี พี สองค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือยอดภูบ่อบิดนะคะ วิวสวยมากเธอ
อันนี้หมากอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ทำเพื่อนไม่ได้เปิดไฟเหรอ ทำรอดไปหอดข้างล่างแล้วขึ้นมาใหม่ แมน ขึ้นมาแล้วมันจะมีทาง
โอ้ยออกก็
ผู้สาวในติดทุกคลิปเลยนะครับ
มิสแกรนมิสแกรน
เออ โอ้โหสวยมากเลย หญิงเต้โอ้สวยมากเลย
โอ้โอ้
นี่นี่
สวยมากเลยวิวอ่ะ สวยมากเลยวิว สวยมากเลยวิวอ่ะ
หญิงเต้ไปยืนอยู่ตรงนั้นที่ข้างหญิงแดงใช่
ไปเริ่มหันหลังพร้อมกันหันหลังไปหากล้องเลย
ประจันความงาม
เธอคือมันสวย <laughs> อ๋อ
เจ มันสวยมากอ่ะ
สวยจริงๆ
เป็นไงวะ
ครับ สวยมากเลย ขอบคุณครับ พี่ละมี่ไม่ไปกับเขา
ทุกคนคือมันสวยมาก
คุณครูเป็นไงบ้างคุณครู
สิ่งที่ดื่ม อ่า ยาถ่ายพยาธิ
ใช่ค่ะ
โฆษณาขายยาขี้กระตือก
เมื่อวานกินไปแล้ว ออกมาหมดเลยค่ะ
แม่ตะกี้ไม่ได้ซื้อเป้เด้มาซื้อว่าอันโปโลวิตตะกี้
แนะนำดีจริงๆค่ะ
ฮะ
เพราะว่าเขาสิไปตลาดแล้วก็สิฝากซื้อตลอดเลย
ซื้ออย่าง
โปโลวิต
โปโรวิทนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์แล้วตอนนี้นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์อ่ายาถ่ายพยาธินะ
กินบ้างกิน
ก็เลยเป็นโป
คะ
กินแล้วเป็นยังไง
เต้
ใช่ค่ะ
บ้างคะ
กินแล้วก็อ่า
ลึดลึดลึดเลยใช่ไหม
หุ่นเป็น S เลยค่ะ เป็น body
เอสเอ็ม แอล เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คือสวยมากเลยนะคะ วิวสวยมาก สวยมากเลย สวยมากๆเลย ลงใช่ไหมคะพ่อ ตอนนี้เราจะลงเลยนะคะ
จ้า
โอเค
ลงมาลงมา เราจะไปรอเด็กๆที่ถ้ำลอด
โอเคกัน โอเคค่ะ
เขาอาจจะถึงก่อนก็ได้
โอเค โอเค ไปเลย ตอนนี้เราจะพากันไปรอเด็กๆอยู่ที่ถ้ำลอด แต่ไม่รู้ว่าระหว่างเรากับเด็กๆใครจะถึงก่อนกันนะ อ่า เราจะใช้เวลากี่นาทีดี ตอนตอนลง เอ้า
โอเคไป ชัน โอเค
อันนี้เป็นถ้ำลอด
ถอยหลังลงจะง่ายนะ
จริงถอยหลังลงจะง่ายกว่า
ถอยหลังลง
เขาต้องใช้ไฟฉายมาก ไปบิวตี้
เห็นทางอยู่ใช่ไหม หรือต้องเปิดไฟฉาย อ๋อ เห็นทางอยู่
พี่หมีจะลงได้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะอธิษฐานนะเราจะตามมาโอเคไหม
ค่ะมาค่ะมา
ได้
ไปลงไปก่อน
feel นักท่องเที่ยวมากเวอร์
จะจะใช้ไฟโอ้ยอย่างติดหลังลูก
เออนะ ไปจ้าพ่อลูก พาลูกมาลำบาก บุยบุย อันโยนขวดน้ำลงมาก่อนไหม
มาเลย มาเลยค่ะ ไม่มี
มือมือใช้มือ
ไม่มือเหรอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้โห ใคร บิว
เขา เขาพากันขึ้นปะเนาะ
ออกออกทางนั้นเหมือนเดิม
ระวังหัว
โอเคครับไปเลย
ไม่ใช่เสียงเด็กมาแล้วเหรอ เอ้า มากันแล้วเหรอ มากันแล้วเหรอ เอ้า พวกเธอได้ถ่ายบรรยากาศข้างในไหม เป็นไงบ้างมิสแกรนด์ เอาเป็นไงบ้าง ได้ถ่ายคลิปไหม ได้ถ่ายคลิปไว้ไหม อู้
มิสแกรนด์ลอดถ้ำ
อุ้ยส่งให้แม่ดูหน่อยนะ อู้ไหนไหนไหนป้ามิสแกรนด์เลยเนี่ย
รอสัมภาษณ์มิสเตอร์
เอ้า พี่พี่พี่อะไรนะ พี่เบนก็มาเหรอ
พี่เบนซ์มา
พี่เบนก็มาเหรอ พี่เบนเชียวหมาก เอาเหลือใคร
เนื้อ เอาเรามาได้ปะนี่
เอาน้องล่ะสู เอา อ๋อ ตรงนี้ขึ้นได้ อ๋อ ตรงนี้ขึ้นได้ ป้าดพินก็เก่งแต่ลูกเหลือใครอีกไหมเนี่ย
ใครนะมัน
เหลือพี่บิว แล้วก็
นี่น่ะ
ครอบครัวนะ
อ๋อพี่บิวไม่ไม่ได้ไม่ได้ลงมานะ
ลงนี่หมดทั้งครอบครัว
มิสเตอร์ก็มาเหรอ
ใช่
โอ้โธ
สามพ่อลูกนั่น
แล้วแล้วแล้วบรรยากาศเป็นเป็นยังไง
ก็เป็นถ้ำเดินเข้าไปดูเดินเข้าไปดู
แน่เลย
มาถ่าน้องมิเตอร์ กำลังลอดถ้ำ
เอามากันแล้วเหรอ โอ้ อุ๊ย เด็กก็มาแล้ว เย้ สนุกไหมลูก
มันเป็นใกล้
ใกล้ไหมลูก
ใกล้ใช่ไหม
โอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดเลย
จะไปโผล่ที่กุดป่อง
สุดยอดเลย
เอ้ามาทางนี้อยู่ แต่ว่าเข้าไม่ได้เหรอ
เอาเด็กงง เด็กงง
นี่ไงมา
แล้วครูบิวล่ะ
เหลือพี่บิวค่ะ เหลือคุณครูพี่บิว
ถ่ายคลิปมา
เหรอ
เตอร์ไปหาแม่
นี่อ่านว่าอะไร
อุ้ยมีเรากับพ่อไม่ได้ลงมาทางนี้
แต่มิเตอร์ไปหาแม่
เดี๋ยวเดินไปดูได้ เดินไปดูได้ครับ
อันนี้ก็จะมีระหว่างนี่ก็จะรอพี่ๆเขานะคะนี่
ได้หลายคลิปอยู่ อันนี้ก็เอาไปตัดไปสามวิพอ
อืมพี่บิวมาหรือยัง พี่บิวมาหรือยัง
ไม่มี
โอ้
โอ้โห ใครบิวเหรอ
โอ้
ลูกๆพากันไปทำอะไรคะ
โอ้ไหนอ่ะ พี่บิวอยู่ไหน
ระวังหัว
ระวังหัวนะลูก
โอ้
หินแหลมนะ
มามา
นี่จะออกมาทางนี้
โอ้ถึงแล้ว
บิวตี้บอกทำไมสั้นจัง
เอา
ทางทำไมสั้นจัง
เอาทางทางทางไม่ลึกเหรอ โอ้คุณครูพี่บิวมาแล้วค่ะ
ใส่ไว้ไหม
มามามา มาลูกมาหมดแล้วหมดแล้ว หมดทุกคนแล้วลูก
ปีเตอร์ครับ
มิเตอร์มา เก่งจังเลย อ่ะทุกคนเย่ๆหน่อยเย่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 
ทางเพื่อนเนี่ยมา
เอาตีวันนี้ก็จะพากันลงนะคะ นี่ ลงบันไดนี่ลงบันไดไปแล้วนี่นะคะ เราก็จะลงบันได ตอนลงนี่ง่ายอยู่ค่ะแต่ตอนขึ้นเนี่ยโอ้โห สุดยอด มิดแกรนเขาก็จะอัปเดตเขาก็ตลอดเลยนะคะ มิดแกรนเขาจะอัปเดตเขาตลอดเลยนะ
เบื้องทางนี่แหละพี่แกน
เขาจะอัปเดตรูปตลอดเนี่ยนะคะมิดแกรนนะคะ อืม
สั่นสะเทือนเลย
สั่นสะเทือนเลย วงการสั่นสะเทือนเลยนะคะ มิดแกรนลงมา วงการสั่นสะเทือนเลยนะคะ โอเคป้าตอนลงเนี่ยคือแบบจึ้งมาก
ตอนลงคนละ
ตอนลงนี่คนละ feel เลยกับตอนขึ้นค่ะ แท็กเตอร์พะนะ น้องก็ชื่อมิเตอร์ไม่ใช่แท็กเตอร์ <laughs> รู้สึกว่ามิดเกียร์เนี่ยเริ่มจะหลงแล้วนะคะ ระหว่างทางก็มักจะสวยงามเสมอนะคะ นี่คือยอดวิวที่เราอยู่ข้างบนยอดภูบ่อบิดนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นตัวเมืองจังหวัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างนี่คือตัวเมืองนะคะ ระหว่างทางเขาก็จะทำทางขึ้นให้ดีดีนะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวนี่คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะขึ้นภูลำบาก ตอนนี้ภูขึ้นง่ายค่ะ ขึ้นง่ายแล้วก็ สะดวกนะคะ เหมาะที่จะมาออกกำลังกายนะคะ ตรงนี้ก็จะชันๆนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นเดี๋ยวลูกข้างล่าง คือไว้เนี่ย
นะไวอยู่ ตอนลงนี่คือไวมาก ตอนลงคือไวมากค่ะ
ภาษาผู้ใดเลย
ทำเหมือนพี่ทำเหมือนพี่เขาค่ะ <laughs> อย่าทำเหมือนพี่เขานะคะ
อันนี้จะชันกว่า
โอ้เมื่อก่อนมีปีนเชือกด้วยเหรอ มีปีนเชือกด้วยเหรอเมื่อก่อนนะ
ปีนขึ้นถ้ำครับถ้ำลอดนะครับ
ป้าด
ตอนนี้มันเป็นบันไดเหล็ก
อืม หนูหลีกทางพี่เขาหน่อยลูก บ้านหลีกทางพี่เขาหน่อยลูก
แต่สมัยเรียน โอ้ตอนนั้นวัยรุ่นอยู่เนาะมันฟิตอยู่
มุ้ย
ไม่ได้เหนื่อย
ตอนนี้ก็รุ่นอยู่
อันนี้ขนาดเขาทำบันไดซิกแซกแค่ยังเหนื่อยเลย
อืม
มีโอกาสท้อแท้หรอก
ตอนลงคือคือลงง่ายอยู่นะ ตอนขึ้นเนี่ยโอ้ยบืนมาสั่น ถึงถ้ำหรือยังโอ้ถึงอัน ตรงพระหรือยังเนี่ย
ตอนนี้ก็ว่าจะคนหลังหมู่เนาะ ต้องอยู่ข้างหลังเพราะว่าไปเบิ่งว่า มีผู้ใดขาดหายบ่
เออเขาเป็นคนอีหลอดสอดอันนี้
ไหน
หืม
เออคนที่เสียเงินเอาไปเอาไปบ้างกันนะเราไปทางนี้ได้
เหรอ
มันออกได้อ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้มันก็ มันมีทางมานะ ใช่รถรถจอดได้
เหรอ
แต่มันก็จะขึ้นขึ้นเป็นทางถนนอะไม่แรง
อืม
ไม่ใช่ขึ้นบันไดอย่างนี้มาครับ
อืม
จะเดินขึ้นเป็นทางถนนมา
เหรอ
ใช่
เดินลำบากกว่านี้ไหม น่าจะลำบากกว่านี้อยู่นะ
ก็เหมือนเดินถนนขึ้นขึ้นขึ้นเขาอะครับ
อืม อืม
เดินเป็นถนนขึ้น
ชื่อดึก
ไปได้เหมือนกัน รถก็เข้าคนละทางครับ เข้าก่อน
ชื่อดึกชื่อดึก นี่ตรงนี้ก็จะมี เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำเหมือนกัน ถ้ำพระภูบ่อบิด อ่ะไปไหว้ก่อน ไหว้พระก่อนกลับก่อน ไหว้พระก่อนกลับ
ไปไหว้พระ ต้องเอาวัดกัตลงก่อน
อ่ะถือให้แม่หน่อย
เออเออหมดกัน
เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนแป๊บนึง โอเคไป
ไม่ทันรับเหนื่อยด้วย
อืม นั่น กลอยเห็นไหม ต้นกลอย เครือกอย อยู่ข้างล่างอะเยอะ ไม่ไม่ไม่เครือกอยมันจะเป็นแบบนี้
ก้อนเป็นน้ำนี่
มันเป็นมันมันมันกำลังขึ้นต้น
ลงไป
ตอนลงเนี่ยแป๊บเดียวเนาะ แต่ตอนขึ้นเนี่ยโอ้สุดยอดเลยเป็น เป็นชั่วโมง ตรงนี้ก็จะเป็น ระหว่างทางนะคะ ก็จะ มีบันได แล้วก็จะมีราวกั้นทั้งสองฝั่ง ทำให้เราปลอดภัยในการขึ้นลงนะคะ
ไอ้เกียร์
เก่งจังเลย
ตอนนี้ก็คือลงมาจากภูเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละคนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ
ขึ้นไปดู ขึ้นไปดู เห็นอ่ะ
เหนื่อยมาก เหนื่อยไหมทุกคน เหนื่อยไหมนางงามเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะอยากขึ้นอีกรอบนึงเลยค่ะไปไปไปแรมปะ
โอ้บเสีย <laughs> บเสีย
เดี๋ยวจะไปฟ้องแม่ว่าเอาไปมาลำบาก
เมื่อได้ยินเสียงพระสวด
มีสององค์